ได้กันได้อยู่ ได้กันดู
ตัดมันจะไปใส่หน่อยครับ
มาเอาสูตรมาให้ฉันจะชุดแดง ชุดเสียงหามันโลกแน่จะสูตรหนึ่ง บ้านเอาสูตรเปลี่ยนมาโลยนะสูตร นี่ได้ สูตรสีน้ำเงินน่ะสีน้ำเงินที่แหม่
ตัดมาใหม่ละชุด
ไม่สูตรสีน้ำเงินก็มาเหยียที่ฉันบอกว่าสวยๆพอบูซาต่อซา
ผู้ใดหัว
สุดบ่ได้โหดดอก มันอ้วนขึ้นบวมขึ้น
จอยลงแน่แล้ว
เราไม่ได้เด้อ เรามาเหยีย
ลาสิไปเป็น
เอฟต่อได้ไหมชอบ
เป็นแม่งงองแง
เรามาถ่ายโปสเตอร์
น้ำเป็นพื้น
เอาดี เขาไม่ซีเปื่อยมั้ย
เปื่อยเอาเอง
แก้วน้ำมามันมีพระฤาษีนะ
เออต้นเป็นไก่หญิง ต้นเป็น
นี่เป็นว่าแม่ นี่พระฤาษีอยู่เป็นว่าแก้วน้ำ
มีเหรอมีตัวลูกมีตัวแก้วน้ำมา
ตอนอันแก้วเขาป้า
ภาษาไม่ใช่มีคนเอาคนไหนนะ
เธอแป๊บเดียวมีลูกแล้ว
พอมันมมีเด้
เอาพี่พอ
ที่วัดเขินผู้บ่าว
แม่
ที่วัดหน้าแดงแล้ว
ไอ้ยา เขาสวัสดีครับเต้ อุ้ยเขาไปเอาลูกสาวมาด้วยดีกว่า มีลูกสาวไปเอาลูกสาวมาดีกว่า
มีไปเอาอย่างมา นี่เขาได้ลูกมันไปได้ไปแล้วไม่เอา พี่พ่อพี่บ้าน อาศัยหน่อยมองเลย
ซื้อเสื้อบอลฉันจองตั๋ว10 12 13 14 12 13 14ไม่สำเร็จอยากไป ลองตอนไหม
บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ไปพี่ไปพาไปตัดผมไปตัดเนี่ยมันยาวมากข้างหลังมันยาวมากหนู อะไรนะ ว้าย อืมเออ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  นี่ไงเนี่ยเออ เออ
เอายูทูบเบอร์บอกน้ำเด้ต้องบอกน้ำเด้ยูทูบเบอร์
แล้วสวยตลอด เอามานับผมยาวเหรอ
เขาบอกดอกยูทูบเบอร์ผมทายเดือนแรกผมยังบอกจะครับ
แม่นบ่ให้ภาพบรรยาย
มือใหม่วะเนี่ยเดี๋ยวกล้องข้างๆก็จะเอง ทุกมือเรียนจนปากประเดี๋ยว
มานะลูกจะไว้ผมยาวจริงเหรอ
จริงเพราะว่าปีนี้จะรำเป็นผู้หญิง
ฉันเห็นเธอแต่งเป็นสีนะ
สวยไหม
ตอนแรกพี่มองหามานะจริงๆนะ อยู่ใส่มาได้
ไม่ใช่มานามานี
มานีนะน่ะ
มานีจะมาแทนบทที่ออมแอมใช่ไหม
ใช่มานี
อุ๊ย
น้อง
บอกพี่แหม่มสิห้ามป่วยห้ามลานะห้ามป่วย
เขา
ไม่งั้นเสีย
เขาเกิดมาเพื่อฆ่าออมแอม
แมนออมแอมออมแอมกับซิสไตล์
สิไปก่อน
บอกแบบเป็นตาอย่าง
เราจะยาก
สวยหลายงามหลายคนอยู่บ้าน
งามหลาย
เอ้า
ผู้ใดมานะบัดหน่อยๆขาวๆนั่นบอก
เฮ้ย
แม่ก็เลยตอบแล้วว่าแม่มันขาวแต่ยังก็คืน
แรงเนาะแรงมาก
มันสิว่าเอา
มาที่ว่าแม่น่ากลัวมากพี่แบม
พูดน้อยต่อยหนักมากเลยลูก
เออ
เดี๋ยวเจอแบมหลวงบอม
เออ
ไอ้วัดมีหมดลูกอยู่ถู เพิ่งรู้ว่าพระเอกแทบช็อกเพิ่งรู้ว่าพระเอกว่ามีลูก เอาแกนามามีอยากก่อนตี
มิโต้เนี่ยเป็นมิโต้
อันนี้ถามเป็นมีโต้
มิโต้
เบาเนตี้
ก็เลยเป็นการมาล่ำหนึ่งล่ำมันนี้เห็นเลย
ไอ้สี่
น้องมาใส่คุณบัวน้องมาใส่เก่งๆขายาว
ไม่ได้ใส่แบบในตัวนี้คือแบบนี้คือ
ถ้าวันไหนฝนตกขึ้นฉาก
ไม่ขึ้นฉาก
เขาไปท้ายนาเขาไปท้ายกางเกง
มันเปื่อย
เอฟซีจับแรงก็ไม่ได้นะพอจับเนี่ยมันจะถึงห้อยมือเอฟซีเลย
แม่จะยังแม่มันสิคูอ่ะเด้สิคู
มันถูกจริง
ป้านพระเอกมาแต่ใส่อ้าย พี่ต้นสวัสดีครับมาเป็นดาราเกาหลี
ๆ มาเร็วพระเอกไงเฮา
ต้นสวัสดีครับเมื่อไหร่แข่งได้แข่งเงิน
ปีนี้มันบอก
แค่เงินฉ่ำเลย เมื่อย
จะพาน้องไปตัดผมใช่ไหม
ใช่
ตัดวันนี้เลยใช่ไหม
แต่วันนี้ถ้าเขาปล่อยไวมันเราก็ซ้อม6 โมง
ไม่เคยไว้ยาว
มันยาวมาก
ฮะ
พันกล้องกันเลย
ก็จะไปตัดกับร้านที่พี่ว่าไง
ก็รู้จัก
ไม่ พาไปหน่อยได้ไหมล่ะ
พี่เปาร้านอยู่ตรงไหน ร้านเขาไปร้านที่ไปตัดผมอยู่เสร็จ
ตัดผม
ไม่อยู่เสร็จ
โกสุม
โกสุมใหญ่หนึ่ง อยู่ในเมือง
เอาแยกหญิงแยกชายให้เดี๋ยวใครเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้จัก ไปไปไปยิงไป
แยกไม่ออก
ผู้หญิง
ผู้ชาย
เอาชาลีมีไปอยู่วงสองแล้ว เดี๋ยวน้องชาลอตตามมา แต่มันมีหลายชาติเนาะ
ผู้หญิงฝั่งนู้น
ผู้หญิงมาเลยค่ะ
ผู้หญิงล่ะ
น่าเลือกเลย ไปจับมือแน่ปี
จับมือหน่อยครับ
สามมือในตำนาน
มันหลุดเด้อ
เออเออเออ
ได้กันแล้ว
ต้นมาอยู่หมู่บ้านแบบ
มาฟังเรื่องสัก
เอาไอ้เสี่ยมมากดิ จำบ่ได้
โอ้ยคิดแล้วเนาะ โอ้ยอย่าว่ากันไปเติมแป้งมาน่ะ
ซักนานอยู่ อันเก่าดอกเด้ ใช้ก็มาสับ เนี่ย